ออกมาเลยฮะต้องเข้าห้องนะครับนั่นคือเรื่องของเวลานะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาพัฒนาไปก็คือเรื่องของวินัยนะครับของเราเนี่ยเป็นสามสอแล้วกันนะสอที่หนึ่งก็คือต้องสนุกนะครับสอที่สองก็ต้องมีสาระนะครับและสอที่สามมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมคือทุกคนร่วมกันที่ผมพูดไปใช่ว่าถูกถูกไหมว่าเป็นไงฮะ มืดไป หรือท่านมืดมาสว่างไปนะครับหรือบางท่านอาจจะบอกวันนี้ฉันสว่างมาแล้วแต่วันนี้จะกลับไป นะคุณดูมีไฟอันหนึ่งลงมาล่างอ่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ ชื่ออะไรครับเขาให้ผมบรรยายเรื่องอะไรอ่ะดูแล้วกันการจัดการสหกรณ์ที่มีประสิทธิภาพนะครับมันต้องมีสักอันนะฮะ เออขนาดคุณยังมองไม่เห็นแล้วผมเป็นเนี่ยมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะฮะแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเราก็ต้องมาศึกษามันก่อนนะครับว่า สามวันไม่จบนะครับคุยกันเท่าไหร่ก็ไม่จบนะครับเห็นไหม ที่เรายกหัวข้อมาคือความแตกต่างระหว่างเรื่องอะไรครับคุยกันนะไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่มีค่าปรับค่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะแต่ถ้าท่านตอบดีเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ ท่านตอบง่ายๆคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคนของเราก็คนของเราคนของเขาก็คนของเขามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันต่างกันยังไงในเรื่องของโครงสร้างใช่ไหม นะเราจะยิ่งใหญ่หรือใหญ่ยิ่งมันก็อยู่ที่เรานะแต่จะรวมกันได้อย่างไรก็ต้องดูด้วยว่าขนาดนี้ข้างๆท่านเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยลองหันไปดูสักนิดดีครับได้คนไทยเราเนี่ยสังคมเราง่ายมากจะให้รู้จักกันถ้าเป็นผู้ชายคือ ก้าอย่างที่ว่าใช้แก้วนะฮะผู้หญิงใช้อะไรครับ เอาไว้วันพรุ่งนี้บ่ายนะครับทุกท่านอยู่ตรงนี้มีบทบาทไหม มีหน้าที่ไหมตอนนี้บทบาทคืออะไรครับ เออนั่งฟังเฉยๆไม่ใช่นะก่อนสิ่งแรกต้องฟังแล้วสนุกใครรู้สึกฟังแล้วทุกข์เป็นไงฮะ ท่านไปร้องไห้ในห้องน้ำไปนะครับฟังแล้วต้องสนุกนะสองต้องมีอะไรด้วย สาระนะครับเดี๋ยวดูสาระมันมาจากไหนมันก็มาจากพวกนี้นะครับและสุดท้ายคือมีส่วนร่วมก็พูดคุยนะงั้นพูดโต้ตอบได้นะผิดอะไรไหม ผิดไม่เป็นไรแต่ผมขออนุญาตนิดหนึ่งห้ามว่าเขาเรียกอะไรนะด่าพ่อล้อแม่กันแนวนะนะครับเอากันแบบว่าเราคุยกันถกกันไม่เห็นหรือเห็นไม่เหมือนกันเป็นไรไหม ไม่เป็นไรฮะเราแตกต่างได้แต่อย่าแตกแยกนะ